สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิด ก็จะมาทำเค้กวันเกิดของตัวเอง <laughs> นะคะ ค่ะ ไปติดตามชมเค้กวันเกิดฝีมือของเจ้าของวันเกิดเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยอันดับแรก เค้กกล้วยหอม เค้กวันเกิดของตัวเอง วัตถุดิบแรกเลยก็คือกล้วยหอม คือกล้วยหอมมันสุกแล้ว เดี๋ยวมันจะเสีย เอามาทำเค้กวันเกิดเราดีกว่านะคะ นี่คือวัตถุดิบ ใส่นม ใส่ไข่สองลูก กล้วยสามลูก แล้วก็นี่เม็ด อันนี้คือองุ่น องุ่นแห้ง อันนี้ผงฟู เราจะใส่นี่นะคะ เราไม่ใส่แป้งค่ะ เราจะใส่ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย ข้าวโอ๊ตเนาะ ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตบดนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นงา เราจะชอบงาชนิดนี้มาก ก็เลยจะต้องใส่อันนี้ผสมลงไปด้วย แล้วก็โรยหน้าด้วยเม็ดแอลมอนด์ นี่คือส่วนผสมเค้กเราทั้งหมดนะคะ ง่ายๆ ใส่กระดาษแล้วเนาะ เราก็จะเอา เทลงไปเลย
Joyeux anniversaire, maman. Joyeux anniversaire, maman. Joyeux anniversaire, maman. Joyeux anniversaire. Tu peux souffler la bougie.
หนึ่งสองสาม เย
Ouais!
้
Tu viens d'avoir un an.
แสงกองเตียเอ้ยแสงกองเดอ ไหนของแม่ยัง อืม นู่น